อ้าว เราทุกคนเนี่ยได้ผ่าน สำนัก เราเรียกได้เลยนะว่าเป็นสำนักจอมยุทธ สำนักจอมยุทธ พวกเราเนี่ยมันเป็นระดับโลกุตระ ซึ่งเป็นจอมยุทธภาษาของทาง หนังจีนเขานี่ก็ตาม แต่มันเป็นเรื่องจริง คือ มันเป็นโรงเรียนหรือสำนักที่ สอน ให้เรารู้รอบตัว นะ ป้องกันตนเองได้รอบตัว ไม่ทำร้ายใคร นะนอกจากไม่ทำร้ายใครแล้ว ยังช่วยเหลือคนอื่นๆอีกด้วย นะหนึ่ง นะป้องกันตนเองได้ สองไม่ทำร้ายใคร สาม ช่วยเหลือคนอื่นๆอีกด้วย นะ ถ้าจะเอาอีกอันสี่ มีปฏิภาณปัญญา ที่เรียกว่าโลกุตระ นะอันนี้เป็นอจินไตยเป็นเรื่องที่ คนเข้าใจได้ยากการอธิบายคนรู้ พูดสาธยายให้รู้ ก็รู้ได้ยากด้วย มันต้องมาสัมผัสเองฝึกฝนเองตัวเองได้เกิด สภาวะเอง ที่จะ ต่อสู้ที่จะรู้รส เรียกว่าปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องคิดคะเนคาด คั้น หรือว่ารู้ได้ด้วย พยัญชนะหรือตรรกะที่บอกไว้เท่านั้น นะ เพราะทุกคนที่ได้ผ่าน สำนักนี้ มันเหมือนกันกับเป็นเรื่อง ของต่ำๆของถูกๆของไร้ศักดิ์ศรีอะไรอย่างนั้นนะ สำนักเราเนี่ย มันเป็น สิ่งซับซ้อน นะสิ่งซับซ้อนที่ ยืนยันเรื่องปฏิโสตังทวนกระแสโลก เป็นเรื่องที่เกินคิดคาด ที่คนเขาจะเข้าใจได้ง่ายๆนะ เช่น สำนักนี้จะต้องพาคนมาจนนี่เป็นต้น ซึ่งเป็นเรื่องที่โอ้โห มาจน มีแต่คนก็จะชวนกันไปรวย ไม่ว่าที่ไหนๆในโลกชวนไปรวยทั้งนั้น ที่นี่ชวนคนมาจนและพามาจนได้จริงๆด้วย แล้วก็เป็นคนจนที่มีประโยชน์คุณค่าต่อโลกไม่เป็นพิษเป็นภัย ต่อใครอีก ซึ่งเป็นเรื่องที่เกินคิดเกินคาดนะในโลกนี้ จนกระทั่งอยู่กันอย่างขั้น สาธารณโภคี เป็นสารณียธรรมหกที่ยิ่งใหญ่ของโลก ที่อาตมาใช้คำว่า <coughs> ยิ่งใหญ่ของโลกเนี่ยไม่ใช่พูดเกินจริง แต่เป็นคำพูดที่บอกความจริง ไม่ใช่พูดเกินจริง แต่บอกความจริงว่ามันยิ่งใหญ่จริงๆเพราะว่า มันอาศัยจิตวิญญาณมนุษย์ จิตวิญญาณที่ได้เรียนรู้อบรมแล้ว บรรลุธรรม บรรลุสำเร็จ อุปโตภาค อุปโตภาคหมายความว่าสองส่วน สองส่วนมีอะไรสองส่วนคือทางจิต กับทางปัญญา ทางความรอบรู้ ซึ่งปัญญานี่เป็นโลกุตระเป็นความรอบรู้ ที่คาดคะเนเอาตามโลกีไม่ได้ โลกีเขาไม่เข้าใจ เพราะว่าโลกุตระนั้นรู้สองส่วน แต่โลกียะรู้ส่วนเดียว เช่นดำกับขาว โลกุตระรู้จักทั้งดำทั้งขาว แต่ถ้าโลกียะฝ่ายดำก็รู้ดำฝ่ายขาวก็รู้ขาวเท่านั้น เขาจะไม่รู้สองอย่าง เขาจะพอมีปฏิภาณรู้บ้าง ว่าโลกนี้มันมีสองอย่างนะแต่เขาจะไม่รู้อีกอันหนึ่งอย่างถนัด หรือรู้อย่างดี รู้อย่างมีอำนาจเหนือ รู้อย่างจัดการกับมันได้เลย มันจะไม่เป็นเช่นนั้น แต่โลกุตระนั้นสามารถรู้ทั้งสองส่วนจัดการทั้งสองส่วนต้องการ ส่วนไหนมากส่วนไหนน้อยส่วนไหนที่จะ เวลานี้ อันใดควรจะเป็นตัวนำ อะไร เป็นตัวรอง จะรู้จักโอกาสกาละ นะรู้จักปริมาณองค์ประกอบอะไรต่างๆนานาอย่างสมบูรณ์ทีเดียว นะสรุปแล้ว ผู้ที่ผ่านการเรียนรู้ที่นี่แล้ว มันเป็นการเรียนรู้แบบบวร ที่ไม่ใช่ปากพูดเล่นๆบวรเดี๋ยวนี้พูดเดินๆกันทั่วๆไปอยู่นะบวรบ้านวัดโรงเรียน แต่ของเราเนี่ยมันเป็นของจริง เป็นบ้านวัดโรงเรียนจริงๆนะคือเป็น ชาวหมู่บ้านชุมชนรวมกันจริงๆและมีวัดแทรกซ้อนอยู่ใน หมู่บ้าน แทรกซ้อนอยู่อย่างแนบเนียน และยังมีการ ศึกษาเรียกว่าโรงเรียน แล้วก็มีการศึกษาการเรียนทั้งธรรมะเรียนทั้ง เรื่องของชาวโลกที่เขาควรจะเป็น ซึ่งตามชีวิตของมนุษย์ทั่วไปในโลก จะต้อง มีความรู้อย่างนั้นเลี้ยงชีพ ดำเนินชีพไปได้ และยังมีความ เป็นธรรมะ ระดับโลกุตรธรรมในจิตอีกด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ อธิบายแล้วผู้ที่ตั้งใจฟังโดยดีไม่มีอคติ จะเข้าใจได้ดีแล้วว่ามันเป็นคุณสมบัติของ มนุษยชาติที่รวมเอาสิ่งที่ดีที่สุดบริบูรณ์ที่สุด สมบูรณ์ที่สุดได้ เอาไว้ในนั้น ครบถ้วนนะ พวกเรา ได้ดำเนินการ มีการศึกษาแบบที่เราเป็นชาวอโศกเนี่ย ทำมาตั้ง มัน ดูเหมือนจะเท่าๆเกือบๆจะเท่าๆกับการตั้งอโศกมามั้ง การตั้งอโศกมาประมาณ50 ปี นะ เราตั้งโรงเรียนหลังจาก ตั้งอโศกมาไม่กี่ปีปี2 ปีเอง นอกนั้นก็เป็นโรงเรียนที่ เรียกว่าสมาสิกขาเราเนี่ย ได้ผ่านมานะ จนกระทั่งรุ่นหนึ่งมาถึงวันนี้ มันเป็น รุ่นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ตั้งแต่เรียนกันในระดับ ชั้น มัธยม อายุ10 กว่า เดี๋ยวนี้40 กว่าแล้ว นะ อายุผ่านก็ไป40 กว่าไล่จะ50แล้ว นักเรียนที่ผ่านจาก สมาธิขาของเราเนี่ย ซึ่งสิ่งที่ได้ผ่านไม่ใช่ผ่านเล่นๆผ่านอย่างบวร ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรให้ละเอียด ดีในเรื่องของคำว่าบวรเนี่ย ซึ่งมันเนียนในมันลึกซึ้งทั้งลึกทั้งกว้าง ทำให้เกิดความรอบรู้ ในเรื่องของ ชีวิต ทั้งชีวิตเนี่ยรวมการเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมอะไรก็แล้วแต่ ที่เราไม่ได้ตกหล่น อยู่ในโลกรู้โลกแต่เราไม่ไปยุ่งกับโลกในส่วนที่เราไม่อยากยุ่งเพราะว่ามันเสียเวลา มันไม่เข้าเรื่อง มันสูญเปล่ามันเป็นไปแบบโลกโลกโลกีที่จะแย่งอำนาจแย่งลาภแย่งยศแย่งอะไรกันเปล่าๆแต่เราไม่แย่ง เรามีแต่ อยู่ด้วยกันช่วยเหลือเฟื่อฟายกันมีเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรม โดยเฉพาะพวกเราเอง ได้ลาภโดยธรรมมาก็เอามาเข้าส่วนกลาง สาธารณโภคี แล้วแต่ละคนก็บำเพ็ญ ตาม ทิฏฐิสามัญญตาศีลสามัญญตา หมายความว่าเสมอสมานกันทั้งทิฏฐิและศีล ศีลก็เสมอสมานกันตามลำดับศีล ทิฏฐิก็เสมอสมานกันตามลำดับ ของทิฏฐิความเห็นความเข้าใจ ประนีประนอมกันอยู่อย่างสามัคคี ที่มีองค์ธรรมครบที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ มีสารณียะปิยกรณะครุกรณะสังคหะ อวิวาทสามัคคียะเอกีภาวะอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเป็นคุณธรรมที่สุดยอดแล้วพระพุทธเจ้าจะได้ค้นพบและเอามาประกาศ อาตมาก็เอามาขยาย แล้วให้พวกเราได้เรียนรู้ประพฤติปฏิบัติจนเกิดจนเป็นขึ้นมาในตัวตน เพราะผู้ใดใส่ใจ เท่าที่ได้อยู่กับสัมมาสิกขาไปคนละ6 ปีบ้างเกินนั้นบ้าง แล้วก็ได้ อบรมฝึกฝนสั่งสมความเป็นจริงไปจนกระทั่งจบ ซึ่งก็ ผู้ที่จะสมัครใจจริงๆอยู่ในส่วนกลาง ของชุมชนชาวอโศกจริงๆซึ่งมีชุมชนชาวอโศกอยู่ หลักๆจริงๆสังคมชาวอโศกส่วน ที่เป็นสาธารณโภคีอยู่อย่าง แข็งแรงก็ในราว 8-9 ชุมชน อย่างชุมชนราชธานีอโศก Santi Asoke ปฐมอโศกอะไรพวกนี้เป็นต้น ซึ่งพึ่งตนเองได้หนึ่ง คุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ เราต้องจำไว้เชียวนะ และทำให้ได้4ประการ หนึ่งไม่เป็นหนี้ หนึ่งไม่เป็นหนี้ สองพึ่งตนเองให้รอด เลี้ยงตนเองให้ได้ทำมาทำกิน สร้างสรรค์ผลิตให้พึ่งตนเองรอดด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง สามทำให้เหลือ สร้างสรรค์ให้เหลือให้เกิดเพราะสิ่งที่เราสร้างสรรค์นั้นมันจะเป็นหนึ่งในโลก ทุกคนไม่มีใครปฏิเสธไม่ว่าคน ทั่วโลก ขั้วโลกเหนือยันขั้วโลกใต้ ตะวันออกตะวันตกยุโรป เอเชียทั้งหมด สิ่งที่เราผลิตหลักก็คือพืชพันธุ์ธัญญาหารอย่างนี้เป็นต้น นะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ขอสำทับอีกทีหนึ่งด้วยว่าพวกเราเนี่ยถ้าใครจะแปลชีวิตมาเป็นชาว กสิกร มาเป็นผู้ ผลิตพืชพันธุ์ธัญญาหารจริงๆเนี่ย มันไม่รักก็ลองมาพยายามเห็นความจริงความมีคุณค่าของสิ่ง นี้สำหรับชีวิต โดยเฉพาะชีวิตมนุษย์ ชีวิตสัตว์เดรัจฉานมัน กินตามธรรมชาติไป อะไรอะไรก็ได้ แต่มนุษย์นี่เรื่องมาก ถึงจะเรื่องมากอย่างไรนะพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่ก็เป็น อาหารกลางที่สุด ที่มนุษย์ไม่ว่า ชาติไหนๆก็ต้องกิน นอกจากเขาหลงผิดไปกินเนื้อมากก็กินพืชเท่านั้นเองเขาหลงผิด แต่ถ้าเขาเลิกกินเนื้อมากินแต่พืชเขาก็อยู่ได้ แต่เขากินแต่พืชนั่นแหละอายุสั้น ซึ่งพิสูจน์ได้เลยอย่างพวกขั้วโลกเหนือนี่ไม่มีพืชค่อยกิน พืชน้อย มีแต่เนื้อสัตว์ อายุสั้น25 ปี 30 ปี 40 ปีสูงสุด อย่างนี้เป็นต้นส่วนพวกที่อยู่ อย่างป่าไม้ภูเขาพวกหันษา อายุร้อยกว่า200 ปี อย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นเครื่องยืนยันพิสูจน์ถึงสัจธรรมที่ไม่มีใครไปหักล้างได้ เราต้องเข้าใจสิ่งจริงที่เรียกว่าเป็นสัจธรรมที่ มันหักล้างไม่ได้มันต้องเป็นเช่นนั้นเอง นะ และเราก็มาอยู่กับสิ่งที่มัน เหมาะสมหรือเป็น อันเดียวกันธาตุแท้ของมนุษยชาติเป็นสัตว์กินพืช ซึ่งความรู้อันนี้ก็แย้งอยู่เพราะว่า กิเลส มันไปยินดีในความคาวความเหม็นความเหนียวความอะไรต่ออะไร สารพัดที่มันจะมีโปรตีนอยู่ในนั้นมากหน่อย พวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นเรื่องของความ ถูกจูงดึงไปกับกิเลสเท่านั้นเอง นะ เพราะงั้นพวกเราที่ได้ผ่าน จอมผ่าน อะไรล่ะเรียกว่าสำนัก สำนัก
จอมยุทธ
จอมยุทธหรือว่ายุทธภูมิ
ตักกศิลา
ตักกศิลาใหญ่ สมาสิกขาเนี่ย อาตมาพูดไปเหมือนจะเป็นหลงตัวหลงตนจะยกย่องมากมาย ก็ดูเหนียมเหมือนกันน่าเกลียดน่าเกลียด แต่มันเป็นเรื่องจริง นะเป็นเรื่องจริง นะเป็นเรื่องที่ จะพิสูจน์กันอีกนาน อีก100 ปีอาจจะรู้กันดีทั่วโลกเลย คิดว่านะอาตมาคิดว่าอีก100 ปีประมาณนั้น จะรู้กันดีทั่วโลกเลยเพราะว่าคนเรามันพัฒนา ความเฉลียวฉลาด รู้ว่าอะไรประเสริฐสุด อะไรดีที่สุดในความเป็นมนุษย์ มันจะค่อยๆรู้ค่อยๆเข้าใจกันไปเรื่อยๆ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 นะ วันสักวันหนึ่ง ความรู้ในสายโลกุตรธรรม ความรู้อย่างที่พวกเราเป็นนำหน้าเข้าไปก่อนเนี่ย มันจะเจริญงอกงามอย่างแท้จริง นะ ขอให้ทุกคน ฟังแล้วเอาไป ไตร่ตรองตามไม่ได้บังคับนะว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อ ใครจะปฏิบัติตามเอาตามหรือไม่ มันเป็นอิสระเสรีภาพของแต่ละบุคคล สำหรับอาตมาก็พูดความจริงเสนอความจริงที่สุดอาตมาพูดไปหลายทีแล้วอาตมาพูดความไม่จริงไม่เป็น อ้าวเจริญธรรมกันทุกคน
สาธุ สาธุ